มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ขอบคุณครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ย
อะไรอะโยสั่งอะไรมา
ของขวัญให้เฌอแตม
คำแรกที่บอกของขวัญให้หรือก็เป็นของเราเลยอะ
ของลูกสิจะให้เป้ทำไมล่ะ
หุยนี่โยซื้ออะไรเฌอแตมคือวันนี้เราก็มีของขวัญให้เฌอแตมเหมือนกัน
เป้ก็มีเป้จะมาแย่งซีนโยทำไมเนี่ย
ใช่ ใครแย่งซีนใครเราอะ
โยก็อยากจะให้ลูกรักบ้าง เดี๋ยวนี้เฌอแตมห่างเหินจากพ่อ
คือของขวัญเรานะเตรียมการอย่างดีห่อสวยๆผูกโบสวยๆไม่ได้กล่องกระหล่งป้องแบบโยนะเนี่ย
เฮ้ยถึงของโยกล่องจะกระหลงโป้งแต่ข้างในนี้เฌอแตมต้องเซอร์ไพรส์
เสียเวลาเฌอแตมชอบของเรามากกว่าแน่นอน
ไหนไปดูดิของแม่ปูเป้เป็นยังไง
เฮ้ย เพิ่งห่อเสร็จสดๆร้อนๆให้
โอ้โห ทำไมสวยงามขนาดนี้
แน่นอนสีชมพูสีโปรดเฌอแตมไฮโซโบใหญ่ต่างหาก
โหเทียบกันแล้วของพ่อกับของแม่
ของแม่ชนะขาด
โหไม่ได้การอย่างนี้พ่อต้องให้เบิ้ลอีกกล่องนึงพ่อมีเบิ้ลอีกกล่องนึงเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อวานไม่ได้เอาออกมาอันนี้อันนี้เพิ่งมาเดี๋ยวให้พร้อมกันสองกล่องเลย
แล้วเราอะ
ถึงกล่องพ่ออาจจะกระหลงโป้งอ่ะแต่ของข้างในอ่ะเฌอแตมต้องกรี๊ด
ไม่จริงเรารู้ใจลูกมากกว่าเฌอแตมต้องชอบของเรามากกว่าแน่นอน
ชอบของพ่อมากกว่า
ชอบของแม่ชัวร์
เดี๋ยวไปรับเฌอแตมที่โรงเรียนแล้วให้กลับมาเปิดแล้วดูดิเฌอแตมจะชอบของใคร
เออเออมาดูกันมาดูกันแล้วเด็กๆคิดว่าเฌอแตมจะชอบของใครมากกว่าเชียร์ของแม่ของแม่เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ
โอ้โหเฌอแตมเป็นไงบ้างลูกเหนื่อยไหมคะไปโรงเรียน
สนุกมากเลยค่ะ
นี่วันนี้พ่อมีเซอร์ไพรส์กับแม่มีเซอร์ไพรส์ตาดา
เปิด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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย อุ้ยพังพังอุ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยหล่นเฌอแตม
อะไร
ของพ่อพังหมด
ส่วนของแม่ยังกล่องสวยอยู่เลยนี่
เร็วไปเปิดกัน
มาเปิดกันแม่
ไปเปิดตรงไหนดีพ่อ
แม่ว่าเฌอแตมต้องชอบของแม่มากกว่า
ฉันตั้งคิดว่าฉันชอบของพ่อมากกว่า
เอา
ดูใช่
เห็นไหมแค่นี้ก็รู้แล้วใครชนะ
เฌอแตมพูดอย่างนี้ได้ไง
อย่าพูดจริง
อ่ะมาเร็ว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 
เปิดกล่องไหนก่อนมีสองกล่อง
ของแม่
ก็ของแม่ดีกว่า
ของแม่ดีกว่าอุ้ยตายแล้วแค่นี้เฌอแตมบอกของเราดีกว่าเลยอะแค่เห็นกล่องเองอะของขวัญนี่นะแม่ให้เพราะว่าช่วงนี้เฌอแตมเรียนหนักมาก
พี่จะฉี่แล้วนะคะ
เอาเลยเอาเอาเอา
ฮะได้ได้
โอ๊ย ทำไมรุนแรงแบบนี้
โอ้ยเฌอแตมเดี๋ยวของข้างในก็พังหมดหรอก
แม่เปิดให้แม่เปิดให้ โหรุนแรงอะไรขนาดนี้เนี่ย
แม่ปูเป้ซื้ออะไรให้เฌอแตมเนี่ย
อยากได้มากเลยใช่ไหม
ฮะ
กล่องใหญ่ขนาดเนี้ย
ซื้ออะไรให้อ่ะ
ฮะ ของที่เฌอแตมอยากได้
โอ้โห
ทำไม
กล่องเบลเลอร์เลย
ทำไม
น่ารักอ่ะ
ของแค่เนี้ย
เดี๋ยวใจเย็นๆ
อะไรอ่ะเฌอแตม
น่ารักมากเลยค่ะเป็นเคสใช่ค่ะ
เคสโทรศัพท์ตุ๊กตากระต่า
อ๋อ
ย
เอาโทรศัพท์มาใส่สิ
นี่ตรงนี้เป็นกล้องมีเพชรด้วยตรงกล้องอ่ะ
อ๋อเฌอแตมเขาพยายามหาเคสโทรศัพท์ของเขามาตั้งนานแล้วเขาหาไม่ได้
ใช่รุ่นเฌอแตมมาหายากนี่แม่สั่งมาจากต่างประเทศเลย
โอ้โหจากจีน
ถูกนี่น่ารักที่สุดไปไหน
โทรศัพท์เฌอแตมเขาหาเคสยากรุ่นอะไรนะ
ยาก Oppo เอ สิบสอง แล้วก็
อืม
เวลาไปหาซื้อก็ยากคนขายก็แนะนำให้ซื้อเครื่องใหม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่เพราะว่าหาเคสยากน่ารักก็จะเหมือนมีตุ๊กตาด้วยแล้วก็เป็นโทรศัพท์ด้วย
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะกอดนอน
โอ้
มีหางด้วยน่ารักปุกปิกปุกปิกกระปุกกระปิก
ก็เลยทำอย่างนี้ไงคะ
แต่เวลาถ่ายรูปอะเวลาถ่ายรูปอะต้องทำท่านี้ เพราะว่าบังกล้องไงฉันต้องถ่ายรูปแบบนี้เวลาถ่ายรูปอะโอเคไหม
จับหูไว้
ต้องจับหู
ไม่หรือว่าทำ
อ๋อแล้วหูนี่เขาเป็นนี่ด้วยนี่
เป็นไร
เป็นผ้าเช็ดหน้าจอ
เช็ดหน้าจอก็ได
เอ้อนี่เช็ดหน้า
โอ้โห
แต่ข้างล่างล่ะ
จอ
ข้างล่างก็มือเช็ดชอบไหมคะ
เออ
ชอบแค่ขอบคุณค่ะต่อค่ะของพ่อ
ขอบคุณยังคะ พี่เอาสิ
อ๋อ
จบก่อน
ต่อค่ะของพ่อ
เฌอแตมอะ
ของพ่อนี่ชอบมากกว่าแน่นอน
ของแม่ตอนนี้แม่ว่าแม่ชนะแน่นอนดูแล้วว่าเฌอแตมชอบ
อืม
โอ้โหของพ่อนี่ไม่มีหงไม่มีห่อเลย
อ่าของพ่อมาดิบๆอย่างเงี้ยพ่อ
มาแกะให้
ดิบ
มั่นใจในคุณภาพในกล่อง ที่มันอัดแน่นมาอยู่ในนี้
นี่ พ่อซื้อไข่ต้มหรือไข่เป็ดให้ปะเนี่ยมี
<laughs> เออทำไมมีหาง
มีพวกที่แบบไปกรุไข่มาด้วย
มีหาง อะไรอะไรอะไร
อะไรอ่ะ
ว้าวน่ารักจังเลย
อ้ายตกใจ
อะไรอะไร
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอเค
อะไรอะ
ว้าว
โอ้โห
สวยจังเลย
ไม่ใช่อันนี้
อะไรอ่ะ
โอ้
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
อะไรครับ
อะไรอ่ะโยซื้ออะไรให้อ่ะ
เออจริงอะไร
ซีดีเหรอ
โอ้สิดี
ซีดีเพลงเหรอ
แผ่นแผ่นอะไรเฌอแตม
โอ้โห
แท้แด
โอ้ย เฮ้ย
ดีดีดีโอ้ย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ว้าวน่ารักจังเลย
ไม่ใช่อันนี้
Animal Crossing
ว้า
แผ่นเกม
ว
Animal Crossing
แผ่นเกม
ใช่
แล้วเฌอแตมจะเล่นกับอะไรอ่ะ
อันนี้เราต้อง
เออเฌอแตมจะเล่นกับอะไรอ่ะ
เฌอแตมไม่
ว้า วน่ารักจังเลย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อย่าเปิดค่ะนี่ของของเฌอแตมไม่เป็นไรเนี่ย
ขอดูหน่อยดิอันเท่านี้เนี่ยนะ
กล่องอันเบลเลอร์เลยเกมอันเท่านี้
เนี่ยนะ
เออ
แล้วเกมอยู่ไหนอ่ะ
เฌอแตมไม่มีเครื่องเล่นเหรอ
เฌอแตมไม่มี
มีค่ะพ่อส่งมาเลย
อ๋อนี่ไงพ่อเอามาให้อีกหนึ่งกล่อง
พ่อ พ่อให้เป็นพ่อ
<laughs> ทำไมนะ
เฌอแตมบอกเฌอแตมเป็นทอทำท่านี้แล้วโยนใส่มือไงเกม
เออ
Animal Crossing มันต้องเล่นกับเครื่อง Nintendo Switch ของแม่
เออเนี่ย ของแม่มีแล้วไงใช่ไหม
ของ แล้วเนี่ยคืออะไรพ่อซื้อ Nintendo Switch ให้แต้มเหรอ
แต่แด
โอ้ย
โห
แต่แม่ไม่ต้องซื้อเคสให้ฉัน
แม่ซื้อเคสโทรศัพท์ให้แล้วใช่แม่ซื้อเคสเกมอะไรอีกอ่ะ
โอ
แต่ฉันจำได้เกม้ใหม่ไงแม่ก็เลยต้องซื้อ
นี่วันนั้นพ่อเห็นแม่ปูเป้กับเฌอแตมคือตอนนี้แม่ปูเป้เขาเล่น Animal Crossing ใช่ไหม
แล้วก็อิจฉาค่ะ
แล้วครับใช่
แล้วแม่ก็ซื้อเคสใหม่
แล้วเฌอแตมเขาเห็นบ้านแม่ปูเป้สวยงามมากเขาอยากจะเล่นมากเลย
บ้านในเกม
ก็เลยพ่อก็เลยซื้อ Nintendo Switch ให้เฌอแตมหนึ่งเครื่อง มันเป็นรุ่นนี้นะ เป็นรุ่น Lite รุ่นที่แบบว่า
Nintendo Switch Lite เล็ก
เล็ก
ถอดจอยออกไปได้ เหมาะกับเฌอแตม
ถอด อ่า
ห้ามถอดจอย
สีชมพู
ถอดจอยออกไปไม่ได้
อืม
เอามาเทียบของเราไหมอะ
เอาเอาของโยมาด้วยดิ
ของชิตามจะเล็กมาก
ก็นี่ไง คือของบ้านเราอ่ะมีสามรุ่นสามขนาดพ่อแม่ลูกเลยอ่ะเดี๋ยวแม่ไปหยิบของแม่กับของพ่อมา
เออ เรามาเปิดดูในกล่องกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเฌอแตม
ๆเขาน่าจะต้องเปิดกันอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้
เดี๋ยวเปิดยังไง
สีชมพูเลยนะ เปิดยังไงเนี่ย
พ่อเคยซื้อแล้วพ่อต้องรู้
นี่ไงงัดตรงนี้มา นี่แน
ใน่ที่สุดเราก็มาถึง
โอ
เย้
เป็นไง
นี่ค่ะ
อ๋อ นี่ไงเครื่องมันเล็กๆเนี่ย พอดีเฌอแตมแหละ จับเล่นได้สบายๆ
ใช่ ต้องกดก่อน
แล้วในกล่องมีอะไรอีก อุ้ยนี่ไงเปิดแล้ว
แม่เปิดแล้ว
เฌอแตมเปิดขึ้นมาแล้ว
โอ้เห็นไหมคะของแม่น่ารักมากเลย
เอายังยัง
เผ็ด
อืม โอ้มีเสียงเพลงต้อนรับ
เนี่ยค่ะเห็นไหมว่าของแม่เขาแบบน่ารัก
อ่านี่ของแม่
เออนี่ต้องตั้งค่าก่อนเฌอแตม
อย่าพึ่งนะเดี๋ยวให้พ่อทำให้นะอย่าพึ่ง
English ไม่เดี๋ยวยำทำเอง นี่ดูสิคะมันน่ารักมากเลย
อันนี้ของแม่ปูเป้ อันนี้ของเฌอแตม
นี่ของพ่อ
อันนี้ของพ่อ
ของพ่อใหญ่จังเลยอ่ะ
นี่
ของเฌอแตมก็เล็กเท่าหน้าจอของแม
อันนี้สาม่รุ่นเรียงกัน
ของเฌอแตมก็เล็กกว่าของพ่อแบบของพ่อ
ก็พ่อแม่ลูกไง
อ่ะ
พ่อก็ใหญ่สุดแม่ก็รองลงมาเฌอแตมก็เล็กสุด
อ่านี่ อันนี้ใช้อ่ะทุก ทุกคนมาถือเรียงกันนี่ไงใส่พ่อแม่ลูกไงก็ใหญ่กลางเล็กไงแต่เฌอแตมมาเมื่อกี้การ์ดของแม่เพราะแม่เพิ่งเปลี่ยนเคส
เออ อืม
แป๊บหนึ่งแม่ให้ยันดีฉันได้ไหม
ใหม่น่ารัก อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ตุ่มตรงนี้เปลี่ยนได้แม่มีตุ่มอีกเยอะเลยแม่
แม่คะไม่ แต่แม่ฟังเสียงก่อน
ฟังแม่ก่อนฟังแม่ก่อนฟังแม่ก่อน
ฟังเฌอแตมก่อนฟังเฌอแตมก่อนฟังเฌอแตมก่อน
อ่ะอ่ะพูดมา
เฌอแตมอยากได้ปุ่นนี้ค่ะ
ปุ่มนี้มีสองอันยังมีอีกอันนึง
งั้นก็ให้อันดีเฌอแตม
เออเดี๋ยวแม่ให้ของพ่อปุ่มเป็นมาริโออ่าเดี๋ยวเราไปใส่ปุ่มมีปุ่มตั้งหลายแบบเนี่ย
แม่คะเชมเชมขอลองปุ่มอันนั้นก่อน
นี่ของเฌอแตมในกล่องเนี้ยมีอะไรอีกเนี่ย มีใบปลิวกับมีอะไร อ๋ออะแดปเตอร์ แค่นี้เอง Nintendo Switch Lite มีแค่นี้
อ่ะของเฌอแตมใส่ปุ่มไปแล้ว เคสมันจะมีเคสน่ารักน่ารักเยอะเลยอ่ะก็เดี๋ยวไปเลือกเคสแต่แต่อย่างนี้ก็น่ารักแล้วนะจริงๆสีก็สวยอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องใส่เคส
อืม
ไม่
ก็ได้
ฉันอยากได้เคสค่ะโอเคค่ะคือเฌอแตมอยากอันนี้อืม
แล้วนี่ ก็เลยซื้อ Animal Crossing ให้เฌอแตมเล่นกับแม่ด้วย
ค่ะฉันจะ create new user เลยนะคะเออไม่ฉันไม่อยากเป็นมาริโอ
อืม
ฉันไม่อยากเป็นพ่อ
นั่นไงเจ้าหญิงพีชไง
Oh no ค่ะ เฌอแตมอยากเป็น
ปลาหมึกนี่ไงตัวนี้แหละปลาหมึกหน้าตาเหวี่ยงเวียงเงี้ย
ไม่เอ็มอยาก ผมชอบตัวนี้ไปแล้วนะ
สปาตูน
อือฮึฉันชอบสปาตูนะนี่เอาตัวนี้
อืม
เดี๋ยวดูเฌอแตมเขียนชื่อเขาดิวิธีเขียนชื่อเขาอยู่นี้
อืมกดอันไหนดีแป๊บนึงนะคะเฌอแตมต้องทำแบบ advance โอ้มาแล้วไม่มีเกมไม่มีเกมนะคะ
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเฌอแตม set up เสร็จแล้ว
ฉันไม่มีเกม
ไม่มีเกมใส่แผ่นเกมใส่ยังไง
เสียงก็มี เนี่ยนะ
อันนี้ใส่เรียบร้อย
แล้วก็อุมาเลย กดเข้านะคะ ครีมสตาร์ซอฟแวร์
Start Software
ใช่เชื้อแรมก็มีแค่เดียว
เฌอแตมจะเริ่มแล้ว
เรามาดูกันนะคะว่าฉันจะตั้งชื่อเกาะว่าอะไร
มาดูก่อนว่าเครื่องของใครสวยที่สุดตอนนี้
เออของแม่ค่ะของแม่เลย
สามเครื่อง
นี่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะในด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ
ด้านหลัง
ด้านหน้าฉันก็เป็นความมินิแล้วก็มีน้องกระต่าย
เออ เดี๋ยวของเฌอแตมซื้อคงซื้อเคสมาแต่งได้อีก แต่ของพ่อก็แค่นี้แหละ
อ่ะของ
โหของ
ของ
พ่อก็
พ่อ
พ่อนี่เป็นรุ่น
สไตล์ผู้ชาย
Nintendo
แล้วก็
โอเลต
โอ แอล อี ดี
เท่ค่ะดูสิคะแบทแมน
แบทแมนเลยลูกมาริโอ
โอ้
นี่พ่อที่พ่อแล้ว
สรุปชอบของขวัญของพ่อหรือของแม่
ของพ่อ
เฌอแตมอะ
พ่อชนะพ่อชนะ
เฌอแตมอะ
ก็แม่
พ่อรู้แล้ว พ่อรู้อยู่แล้วว่าพ่อต้องชนะ
แล้วเคสเฌอแตมที่เฌอแตมอยากได้เคสมาตั้งนานแม่สั่งมาเป็นเดือน
แล้วอาจจะ เท่ากันค่ะเท่ากัน
เท่ากัน
เท่ากัน เคสอนละสี่สิบบาทของเราก็เท่ากันกับเกมของโยนั่นแหละ
ดูนะคะ อันนี้เชอแตมเชอแตมรู้ว่าเขาจะพูดอะไรดังนั้นเชอแตมไม่แคร์ค่ะขอโทษนะจ๊ะน้องชิปมังหรือตัวอะไร
นี่
ของขวัญที่พ่อกับแม่ให้เฌอแตมเด็กๆชอบของใครมากกว่ากันคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะแล้วตอนนี้นะเฌอแตมก็กำลังจะมีเกาะ Animal Crossing แล้วนะเหมือนกับเกาะของแม่นะคะเดี๋ยวแม่จะมารีวิวให้ดูเพราะว่าตอนนี้เกาะแม่สวยมากนะคะแม่เพิ่งจะสร้างห้องสมุดเสร็จวันนี้เอ๊ยยังไม่เสร็จแม่เพิ่งจะสร้างห้องสมุดวันนี้ซึ่งใกล้จะเสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวแม่จะสร้างโซนเทพนิยายอีกใครอยากดูคอมเมนต์ไว้เยอะๆด้วยนะแม่จะมาเปิดให้ดูกันนะคะเดี๋ยววันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ